RUAY77S สวัสดีครับ วันนี้แอดมิน RUAY77S นะครับจะมาแนะนำวิธีการลากหวยแบบเลข 3 ตัวครับซึ่งเป็นวิธีที่ตอนนี้นะครับได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้เลย และที่สำคัญครับสูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้เพียงแค่เว็บ Ruay เท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับเลือกหวยหรือหุ้นที่ต้องการแทงครับหลังจากนั้นนะครับให้กดเลือกจากแผงครับ ต่อไปนะครับให้ท่านใส่เลข 2 ตัวที่ต้องการแทงครับ ในช่องค้นหาตัวเลข ยกตัวอย่างใส่เลข 61 สำหรับใครนะครับที่ไม่มีเลขนะครับให้ท่านขอได้จากกลุ่ม หวยหุ้น VIP แล้วก็หวยยี่กี่ VIP ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้ท่านกดปุ่มกลับตัวเลขครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำตามวิธีตรงนี้เลยนะครับ ให้ท่านกดเลือกเลข ทุกตัวเลยครับ เมื่อท่านนะครับกดเลขทุกตัวตามที่ดูแล้วนะครับ เลขที่เลือกนะครับจะขึ้นที่รายการแทงมีทั้งหมด 54 รายการครับ ต่อไปนะครับให้ท่านกดปุ่มใส่ราคาครับ ในการใส่ราคาจะมี 2 แบบนะครับ วิธีแรกนะคือการใส่ราคาจำนวนเงินที่ต้องการเดิมพันทีละตัวครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับวิธีที่ 2 คือการใส่ราคาเท่ากันทั้งหมดครับก็คือให้ใส่ในช่องใส่ราคาตรงนี้นะครับยกตัวอย่างใส่ ตัวละ 10 บาทครับเห็นไหมครับขึ้นตัวละ 10 บาททุกตัวเลยหลังจากนั้นให้ท่านกดปุ่มสีเขียวส่งโพยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการลากหวยเลข 3 ตัวง่ายๆนะครับสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกหวยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยไทยฮานอยลาวยี่กี่หรือหุ้นรอบโลกก็สามารถใช้ด้วยกันได้หมดครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเรานะครับท่านสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @admin77s นะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ